แล้วธุรกิจบ้านอะไหล่คาร์เร้นท์นะครับ มันเป็นธุรกิจที่ผมทำแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเราได้นำรถมือสองของเราที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ ให้ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นลูกค้ามาจากกรุงเทพ ซึ่งเป็นนักธุรกิจเอง แล้วก็เป็นผู้ที่เข้ามาลงทุนในจังหวัดสงขลาที่มาจากกรุงเทพนะครับ ซึ่งไม่มีรถใช้นะครับ ก็จะแวะมาเช่ารถเราอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เองผมเห็นว่าตอนนี้ หลังจากที่มีลูกค้าเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดบริษัทบ้านอะไหล่คาร์เร้นท์เพื่อจะ รองรับกับลูกค้าที่เพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ผมก็เลยได้ร่วมกับบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์นะครับ แล้วก็ธนาคาร กรุงศรีออโต้นะครับ แล้วก็บริษัท แอล เอ็ม จี ประกันภัยนะครับ ซึ่งได้ออกรถชุดแรกนี้มา เก้า คันนะครับ ครับผม
ค่ะ รถที่ออกมาเก้าคันเนี่ยมีของยี่ห้ออะไรบ้างอะ
รถที่ออกมา เก้า คันชุดนี้นะครับ เป็น Toyota Yaris ห้า คันนะครับ แล้วก็เป็น Toyota Camry สอง คัน ส่วนที่เหลือเป็นตัวเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ แล้วก็มีรถของ Import ของเราก็เป็น Mercedes-Benz Mercedes-Benz อี สองร้อย หนึ่งคันครับผม
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็ยังคงเป็น สำหรับลูกค้าที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ผู้ที่ลงมา ทำธุรกิจในสามจังหวัด ซึ่งบางครั้งไม่ได้นำรถลง ลงมาใช้นะครับ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติมาเลเซียสิงคโปร์ที่เข้ามาลงทุนนะครับ
เอ่อในส่วนของ Toyota Used Car เองเนี่ยให้บริการอะไรยังไงบ้าง ให้ความช่วยเหลืออะไรยังไงกับบ้านเราบ้าง
ในส่วนของโตโยต้านะครับ เราก็ <coughs> สนับสนุนรถใหม่นะครับ ก็คือ ทางทางบ้านอะไหล่คาร์เร้นท์เนี่ยก็มีการซื้อรถใหม่ของเราเราก็จะให้ในแคมเปญพิเศษเพื่อที่จะมาให้เขาทำในธุรกิจของเขา
แล้วในส่วนของ แอล เอ็ม จี เองนะคะมีแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นอะไรให้กับทางบ้านอะไรบ้างคะ
อ๋อครับเอ่อ แอล เอ็ม จี เองก็เป็น บริษัทประกันซึ่งดูแลเอ่อเรื่องของเอ่อกรมธรรม์ประกันภัยของรถรถยนต์นะฮะในกลุ่มบ้านอะไหล่นะฮะทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเพิ่มช่องทางดูแลลูกค้าของบ้านอะไหล่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหลังจากเอ่อที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยความคุ้มครองกรมธรรม์เนี่ยเราก็ cover ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรถหายรถอุบัติเหตุต่างๆครับ
แล้วในส่วนของเอ่อกรุงศรีออโต้อะค่ะ
ในส่วนของกรุงศรีออโต้นี้เราให้บริการด้านสินเชื่อให้กับทางทางบ้านอะไหล่โดยตรงเลย แล้วก็รองรับในโครงการนี้ด้วยนะครับ
อ่าแล้วในอ่าของบ้านอะไหล่เองเนี่ยคาดว่าจะมีการขยายสาขา ไปที่ไหนอีกบ้าง
เอ่อตอนนี้นะครับเราเราก็มองมองมองสาขาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเราขอทำในจังหวัดสงขลาแล้วก็ในในอำเภอหาดใหญ่เราให้ให้ ให้ครอบคลุมแล้วก็ ดูแลลูกค้าในในระดับหนึ่งก่อนแล้วเราถึงจะมองไปตรงสาขาเพิ่มขึ้นนะครับครับผม
ค่ะแล้ว คาดหวังกับการให้บริการในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนอะ
คือจริงๆแล้วเราเราเองเนี่ยที่เราเปิดครั้งนี้ครับเรามีกลุ่มลูกค้าที่แน่นอนรองรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็คาดหวังเพิ่มจากลูกค้าจากปกติ มากกว่ามากกว่าลูกค้าที่มีเป็นลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยสักอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็พอใจแล้วครับ
แล้วสำหรับราคาเริ่มต้นของการให้บริการนะคะ
เอ่อราคาเริ่มต้นของการให้บริการนะครับอย่าง Toyota Camry ตัวนี้นะครับเราให้บริการอยู่วันละ สองพันสามร้อย บาทนะครับเท่ากับ Pajero ตัวนี้เลยครับ สองพันสามร้อย บาทแล้วก็ถ้าเป็น Toyota Yaris เนี่ยครับเราให้เช่าอยู่วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับส่วนของ Mercedes-Benz ตัว อี สองร้อย เราให้เช่าอยู่วันละ ห้าพัน บาทครับผม
แล้วผลตอบรับ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติเนี่ยครับที่เราให้เช่าอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราคิดเป็นวันเนี่ยครับเราเราเรา มีรถที่ให้เช่าอยู่เดือนหนึ่งอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันต่อต่อเดือนนะครับเพราะว่าเดือนวันหนึ่งเนี่ยเราให้ปล่อยไปอยู่พัน สองถึงสามพันทุกวันนะครับครับผม
ค่ะแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีการเพิ่มรถ
เอ่อในอนาคตข้างหน้าเราต้องเพิ่มจำนวนรถแน่นอนอยู่แล้วครับตรงส่วนนั้นแต่เราอาจจะเปลี่ยนเป็น
เพิ่มจำนวน
เป็นรถในในกลุ่มของ เอส ยู วี ซึ่งซึ่งรถตรงนี้ยังไม่มีใครทำในจังหวัดสงขลานะครับเป็นพวก Toyota Alphard นะครับอ่าเป็น Estima เป็นรถในกลุ่มของรถหรูนะครับ ซึ่งตรงนี้เองทาง Toyota ก็มีจำหน่ายเป็น Toyota เป็นไฮบริดแล้วใช่ไหมพี่เป็น Alphard ไฮบริดครับ
แล้วในแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทางบ้านอะไหล่เองก็มีพวกรถนำเข้าอยู่แล้วจะมีโอกาสที่จะเอารถนำเข้าเนี่ยมาให้บริการไหมคะ
เราเราคงคงไม่ไม่ไม่ได้เอารถนำเข้ามาให้บริการเพราะว่าในส่วนของรถนำเข้าเองเนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นนะครับเราก็คงจะทำได้แค่เป็นตัวเบนซ์อย่างเดียวที่จะเอามาให้เข้าบริการในในในครั้งนี้นะครับ
อ่าแล้วตอนนี้สำหรับแผนมีแผนเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ ของรถเช่าบ้าง
เอ่อตอนนี้ครับเราก็พยายามจะ แผนของเราก็คือเราจะตั้งบูธตามโรงแรมนะครับตามสถานที่เอ่อ ท่องเที่ยวบางบางจุดที่ที่ที่มีผู้ผู้ท่องเที่ยวแล้วก็ทำเอ่ออาจจะมีป้ายตาม สนามบินนะครับแล้วก็อาจจะมีบูธถ้าเราติดต่อได้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ทางสื่อก็น่าจะเป็นทางวิทยุนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ครับผม
อ่าก็อยากจะให้คุณจิรวุฒิพูดเชิญชวนของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
ครับเอ่อ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจจะเช่ารถนะครับอ่าไม่ว่าเป็นรายวันหรือว่ารายเดือนนะครับ ก็ ลองลองโทรมาสอบถามครับทางบ้านไหลคาร์เร้นท์ได้นะครับเอ่อใน ในราคาที่ จะเช่าเป็นวันเป็นเดือนเป็นอาทิตย์นะครับ ก็เราเรามี rate ให้หลายหลายราคานะครับ ก็ติดต่อตามที่อยู่ของบ้านไหลได้เลยครับ ตามเบอร์ของบ้านไหลได้เลยนะครับ
พี่มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับ
ของพี่เอ็มซีเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ